สวัสดีครับ คลิปนี้ มาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน พระองค์นี้เป็นพระวัดระฆังนะครับร่วมบรรจุกรุวัดบางขุนพรหมนะครับ ดูจากพิมพ์ทรงแล้วดูเส้นซุ้มก็จะมีความ ล่ำใหญ่ลึก ดูเส้นฐานดูองค์พระแล้วล่ำ เป็นพระวัดระฆังนะครับร่วมบรรจุกรุ วัดบางขุนพรหมนะครับ เนื้อหาก็เป็นเนื้อหาของวัดระฆัง มีแคลเซียมมีกายภาพการเปลี่ยนแปลง ด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มนะครับของวัดบางขุนพรหม ซึ่งบ่งบอกว่าพระ ออกจากกรุวัดบางขุนพรหมปี 2500 นะครับ อย่างแน่นอนครับไม่ต้องไปสงสัยเป็นวัด ไหนนะครับ นี่ครับมีรอยตาปั๊มนะครับองค์นี้ บางจุดก็ไม่ชัดนะครับตาปั๊มเพราะว่า ปูนก็งอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้เห็นนะครับปูนเขางอกขึ้นมานี่เป็นเม็ดๆปูนงอกนะครับ งอกขึ้นมาแล้วก็ผนึก ประสานกันบนผิวพระ แล้วก็ตาปั๊มก็ลงไปอยู่ด้านล่างครับโดย อัตโนมัติครับซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำได้นะครับ กายภาพแบบนี้ เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ เกิดจากธรรมชาติและกาลเวลาที่เป็นเงาๆนี่คือ ปูนของงอกขึ้นมาแล้วเป็นผนึก แคลไซต์นะครับ นี่ครับเป็นเม็ดๆนี่ ปูนงอกขึ้นมานะครับแล้วก็ประสานกันบนผิวพระนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเป็นสาเหตุให้ตาปั๊มลงไปอยู่ด้านล่างนี่ตาปั๊มนะครับ นี่ครับตาปั๊ม ถ้ามองไกลๆก็ยังเห็น <coughs> เขาโครงของตาปั๊มอยู่นะครับ ถ้าหมึกลอยอยู่บนผิวผ้าแล้วก็ สีสันสดใส หมึกไม่จมลงในเนื้อผ้าลอยอยู่บนผิวผ้า นั่นก็เพิ่งทำนะครับเพิ่งทำเลียนแบบ ตาปั๊มก็เป็นจุดชี้วัดได้นะครับว่าเป็นพระ แท้พระ ทำเลียนแบบนะครับ มาดูขอบข้างครับ ขอบข้างนี่ก็อย่ามองข้ามนะครับขอบข้างก็สำคัญนะครับ ขอบข้าง เนื้อหาก็ต้องไม่เรียบนะครับไม่เรียบตึง ต้องไม่เรียบตึงนะครับ และมีความเป็นธรรมชาตินะครับ มีรอยปีรอยแยกมีโพรงมีหลุมนะครับเกิดจากการ ย่อยสลายของมวลสารนะครับ <coughs> เป็นเม็ดๆที่เกิดจาก ปูนงอกนะครับปูนก็งอกขึ้นมาเนี่ย เป็นเม็ดๆเนี่ย ปากหลุมก็จะเป็นคมๆนะครับ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำได้นะครับปากหลุมเป็นคมๆเม็ดๆเนี่ยนะครับนี่ ครับ เป็นเม็ดๆเนี่ย จะมาจิ้มยังไงก็ไม่เป็นนะครับอย่างมากก็เป็นหลุมแล้วก็ ดูออกครับดูง่าย เราตั้งใจดูดีๆนะครับจะรู้เลยครับ จะเสียเงินซื้อทั้งทีนะครับพระต้องดูให้เป็นนะครับ ดูให้เป็นด้วยตัวเองนะครับ ถ้าไปให้คนอื่นดูให้ก็ มีโอกาสโดนหลอกนะครับ หลอกให้เรา ซื้อพระเก๊ หรือว่าทิ้งพระแท้ก็ได้นะครับ เพราะบางคนนี้ก็ เห็นพระเราแท้ก็เกิดความโลภก็มีนะครับ หลอกให้เราทิ้งก็ได้ เราถือพระแท้ไปก็บอกว่า ไม่แท้นะครับแต่เราจะได้ขายถูกๆพอเราถือพระไม่แท้ไปก็บอกว่า ดีนะครับ ขึ้นคอได้ <laughs> นี่เห็นมาเยอะแล้วครับหลอกให้เราหลงทางนะครับ หรือบางคนก็เจอคนดีก็ดีนิสัยดีนะครับ ไม่หลอกเราก็มีแต่ว่าดูไม่เป็นก็มีนะครับ พระสมเด็จนี่ดู คนดูเป็นนี่ค่อนข้างจะมีไม่ค่อยจะเยอะนะครับ บางคนก็เล่นเล่นแล้วแต่ชอบนะครับก็ไม่ แล้วแต่ศรัทธาครับบางคนเล่นแค่ชอบ แต่ถ้าเราจะเอาพระที่เนื้อถึงยุคจริงๆเราต้องดูให้เป็น ด้วยตัวเองยิ่งดีครับ การเล่นพระนะครับใน ไปเชื่อใครง่ายๆไม่ได้นะครับการเล่น ยิ่งพระสมเด็จนี้ยิ่ง หลอกกันง่ายเลยครับเพราะปลอมเยอะที่สุดครับ เราเป็นพระที่มีราคาแพงนะครับ องค์หนึ่งก็ เสียนแนวหน้าดังๆก็หลายล้านนะครับองค์หนึ่ง หรือธรรมดาธรรมดาชาวบ้านก็มีหลักแสนนะครับหลักหมื่น อย่างแบ่งปันกันจริงๆก็หลักหมื่นนะ 4-5 หมื่น 30,000 เห็นบางคนเขาเปิดกันชาวบ้านก็หลักแสนนะ 300,000ก็มีนะครับพระสมเด็จ ดูด้านหน้านะครับ ภาพนี้มีความเก่าคลาสสิกครับดู แล้วนี้ ซึ้งครับสวย เนื้อหาจัดจ้าน พิมพ์ทรงสวยงามครับแล้วมี เสน่ห์อย่างหนึ่งเขาก็จะมี หลุมครับ มีหลุมมีโพรงเนี่ยครับ จะพาดูโพรงครับอันนี้ เนี่ยดูหลุมนะครับถ้าเป็นพระ ที่อายุถึงจริงและทำจากปูน เปลือกหอยนะครับ หลุมเขาจะเป็นคมๆนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับ เป็นเม็ดซึ่งเขาเกิดจาก ปูนงอกนะครับปูนงอกซึ่ง เห็นง่ายๆแบบนี้นะครับของปลอมทำไม่ได้นะครับมนุษย์ทำไม่ได้ครับ ย้ำนะครับมนุษย์ทำไม่ได้ครับ เนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยครับ แล้วปากหลุม ให้จินตนาการถึงถ้ำปากถ้ำนะครับ เขาจะมีความเป็นธรรมชาติ เนี่ยมองไปมันมองปากถ้ำไหมครับ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับเห็นง่ายๆแบบนี้นะครับ มนุษย์จะไปเจาะเข้าไปมันก็ เป็นรูได้นะครับแต่มันทำให้เป็นธรรมชาติให้เป็นหินงอกหินย้อยไม่ได้นะครับ นี่เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ถ้าใครทำได้ก็ทำมาให้ดูทีนะครับ นี่ครับ เป็นหลุมแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องมีความเป็น ธรรมชาติแล้วต้องมีหินงอกหินย้อยนะครับ นี่เรื่องง่ายๆครับ ถ้าเจอหลุมแบบนี้ครับแท้แท้เลยครับ แท้ 1,000,000% ครับไม่ต้องถามใครด้วยครับเนี่ยครับ เหมือนถ้ำไหมครับเหมือนปากถ้ำครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเหมือนถ้ำนะครับเหมือนโขดหินนะครับโขดหินย่อหินงอกหินย้อยครับ เหมือนโขดหินตามหน้าผาหรือโขดหินตามทะเลนะครับนี่ครับ เราต้องรู้ด้วยนะครับว่า คนทำพระปลอมทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ไม่สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ บางคนก็กลัวนะครับกลัวว่า แบบนี้ปลอมทำได้แบบนี้ก็ทำได้ที่จริงทำไม่ได้หรอกครับ มันทำได้แค่พิมพ์ทรงแล้วนะครับ ทำได้แค่พิมพ์ทรงแล้วก็สีสัน ให้ดูเหมือน แต่ทำกายภาพแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่ครับแคลเซียมขาวๆเนี่ย มนุษย์ทำไม่ได้นะครับแคลเซียม เขาเกิดจาก ธรรมชาติแล้วก็กาลเวลานะครับ ธรรมชาติเป็นคนสร้างสรรค์มานะ นี่ครับ สุมม้วนนะครับเกิดจากการยุบตัวการเซตตัวของ เนื้อพระนะครับ จะมีเนื้อเน่าๆเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนื้อหาก็เป็นเนื้อวัดระฆังนะครับเนื้อเดียวกันนี่แหละครับ พระวัดระฆังมีหลายโซนเนื้อนะครับ ถ้าเป็นพระ บรรจุกุก็จะเป็นเนื้อแกร่ง ถ้าเป็นพระไม่บรรจุกุก็จะเป็นเนื้ออีกโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเนื้อนุ่มก็มีนะครับเนื้อนุ่ม เนื้อแก่ผงก็มีนะครับเนื้อแก่ปูน แก่ปูนเปลือกหอย นี่ตัวนี้มีเนื้อเน่าๆนะครับเน่าๆเห็นเนื้อวันนี้เขาแข็งนะครับแข็งแกร่งกลายเป็นหินนะ เอาแค่ตรงนี้ก็ ทำเลียนแบบไม่ได้แล้วครับใครจะมา ทำแบบนี้ได้ครับนี่ครับ นี่คือเส้นซุ้มนะครับ ดูง่ายครับพระแท้ต่างกันกับพระ ทำเลียนแบบยังกับฟ้ากับเหวครับ โดยเฉพาะกายภาพการเปลี่ยนแปลงนี้ ธรรมชาติเท่านั้นครับที่สรรสร้างมานะครับ มนุษย์คนไหนเป็นนักประดิษฐ์เก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถ ทำกายภาพได้นะครับ ทำได้แค่พิมพ์ทรงแค่นั้นแหละครับจะเอาพิมพ์ไหนก็กดออกมานะครับ หรือทำสีให้เหมือนเก่าก็ทำได้ครับแต่ว่าทำกายภาพ การเปลี่ยนแปลง ขั้นสูงอย่างนี้ไม่ได้ครับ หรือถ้าใครยังดูไม่เป็นก็ให้เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับเป็น พระสมเด็จบางขุนพรหมปี09ก็ได้นะครับ เนื้อก็ยังขาวสวยอยู่เลยนะครับปี09หรือเปรียบเทียบกับสมเด็จ วัดระฆัง100 ปีย้อนยุค ปี15ก็ได้ครับ ยังขาวใสอยู่เลยครับ ยังไม่แน่นยังไม่ แกร่งยังไม่มีกายภาพนะอันนั้นก็หลายสิบปีแล้วนะครับ50 60 70 ปีแล้วนะครับ เปรียบเทียบได้ครับทำเปรียบเทียบได้ พระอายุ150 60 ปีนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะมาเนื้อเดิมๆเรียบๆนี้ ยังไงมันก็ไม่ใช่นะครับ นี่เขาเป็นวัตถุโบราณแล้วนะครับ ก็ถึงมีค่าเป็นหลักล้านหลักแสนได้ เนี่ยมีมวลสารเม็ดดำเม็ด ซึ่งเราก็ไม่สามารถ รู้ได้หรอกครับเพราะเรา กล้องก็กำลังขยาย แค่ 10x เองนะครับ ถ้าใครอยากเช็คพระนะครับ อยากจะตรวจพระนี่ก็ ถ้าซื้อไปแล้วก็แนะนำให้ไปเช็คสายวิทยาศาสตร์นะครับ สายกล้องกำลังขยายสูงนะครับ เพราะเครื่องยังไงก็ไม่หลอกครับ ขออภัยที่มือไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะว่ายกขึ้นมาแล้วมัน ไม่มีที่วางมือ มันก็เลย สั่นครับไม่นิ่งไม่ค่อยนิ่งนะครับ เพราะว่าเรายกขึ้นมาลอยๆแล้วไม่มีที่วางนะครับ เนี่ยตรงพระหน้าอกนะครับตรงพระอุระ นี่เนื้อเน่าๆนะครับเนื้อเน่าตรงหน้าอก นี่คือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆนะครับ ถ้าเจอเนื้อเน่าๆยังไงก็แท้ครับ ของปลอมทำไม่ได้นะครับเนื้อ ทำได้แค่พิมพ์ทรงแค่นั้นนะครับนี่ครับ แคลเซียมมีกายภาพการเปลี่ยนแปลง ทางนี้คลาสสิกนะครับนี่ตรง ร่องแขนนะครับมีขี้กุ ฝังอยู่ตรงในร่องแขนนะครับ นี่ครับมีการระเหิดแตก หรือว่าเขาเรียกว่าฟองเต้าหู้นั่นแหละครับ เห็นเดี๋ยวนี้ไปงัดไปแง่ไม่ออกนะครับเพราะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว แต่แง่ก็เนื้อผ้าหลุดออกไปด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับขี้กูฝังแน่นนะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะ บางคนก็เม้นบอกว่าทำไมไม่ สอนให้ดูคาบกู ก็ดูทุกอย่างนั่นแหละครับ เพราะว่าเราดูคาบกูอย่างเดียวก็ไม่สามารถ กำหนดได้นะครับว่า ใช่หรือไม่ใช่ครับดูทุกอย่างครับในองค์พระดู ทุกจุดครับ ทุกจุดเป็นจุดเป็นตัวชี้วัดหมดครับ นี่ครับคราบกูนะครับ ฝังแน่นนะครับก็จะมีความเงานะครับแข็ง ผนึกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับ เนื้อพระนะครับ 100% ครับถ้ามันไป แงะออกจริงๆไม่ออกนะครับหรือแงะออกก็เนื้อพระหลุด ออกไปด้วยนะครับนี่ครับ นะครับคราบกูเงินล้านครับ ที่ขาวๆนั่นก็คือแคลเซียมนะครับ แคลเซียมเกิดจาก กายภาพการเปลี่ยนแปลงนะครับของเนื้อพระ ตรงนี้ก็เนื้อเน่าๆเนื้อเน่านี่ยากจะเลียนแบบนะครับ แล้วมีมิติอย่างนี้นะครับ ย้ำเลยครับไม่มีทางทำได้ครับ เกิดจากธรรมชาติเนี่ยครับ ที่แบบนี้ขี้กูอย่างเงี้ยเขาแข็งนะครับนี่คือ ขี้กูครับอยู่ในร่องแขนอีกฝั่งหนึ่งครับ เขาแข็งนะครับแข็งแกร่งนะครับ จะไปล้างไม่ออกนะครับล้างยังไงก็ไม่ออก เห็นคนหนึ่งเขาล้างแล้วนะครับล้าง เนื้อพระหลุดหมด แคลเซียมแคลไซต์หลุดหมดครับแต่ขี้กูยังอยู่ครับ <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขี้กูยังเหนียวแน่นมากครับ ถ้าไม่ใช้มีดเกาออกจริงๆคงไม่ออกนะครับ แล้วก็ต้องยอมเสียเนื้อพระไปด้วยเพราะว่าเขาเป็นผนึกเป็นเนื้อเดียวกันนะ องค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งนะครับที่ผมใช้ขึ้นคอ บูชาขึ้นคอครับ เป็นองค์ที่ชอบองค์หนึ่ง ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับทักมาได้ สำหรับคนที่ดูเป็นนะยิ่งดีเลยครับยิ่งง่ายเลย จะได้ไม่ต้องวิ่งไปถามคนนะครับถามคนโน้นคนนี้นะครับ บางทีถามไม่ถูกคนก็โดนหลอกได้ครับ โดนหลอกให้ทิ้งพระบ้าง โดนหลอกขายให้ถูกๆบ้าง ตรงนี้ถ้าส่องจริงๆเห็นมวลสารนะครับ เห็นมวลสารข้างใน ถ้าส่องช้าๆจริงๆแล้วก็กำลังขยาย สูงๆหน่อยนะครับ นี่เราแค่ 10x นะครับนี่ยังสวยขนาดนี้นะครับ นี่ 10x นะครับย้ำเลย 10x นี่เม็ดดำ เป็นพระวัดระฆังนะครับพระองค์นี้ ย้ำหลายรอบแล้ว <laughs> กลัวลืมครับ โดยส่วนตัวเราชอบมากครับตรงเนื้อเน่าๆเนี่ย เพราะว่า ของปลอมเลียนแบบไม่ได้นะครับ แล้วก็แคลเซียมขาวๆนี่ก็ ของปลอมก็เลียนแบบไม่ได้นะครับ แล้วก็หลุมแบบ ปากหลุมเป็นคมๆเม็ดๆนี้ก็ เลียนแบบไม่ได้ครับ นี่ครับไม่มีทางเลียนแบบได้นะครับ จะเอาไม้ไปกิ้มไปแงะยังไงมันก็ไม่เป็นนะครับ อย่างมากก็เป็นหลุมเป็นรูให้นะครับแต่มัน เห็นทำหินงอกหินย้อยแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้ครับ ถ้าเจอเนื้อแบบนี้นะครับเก็บ ขึ้นคอได้เลยครับบูชาได้เลยแท้ 1,000,000% ครับ ถ้าเนื้อแบบนี้ครับไปตรวจยังไงก็ผ่านครับ แต่แนะนำให้ไปตรวจกล้องกำลังขยายนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันว่าสายวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะทุกวันนี้เขาก็รับตรวจกันก็ หลายเจ้าอยู่นะครับไม่แพงก็มี หรือว่าหลักพันก็ยังถือว่าไม่แพงครับสำหรับพระที่ มีมูลค่าหลักแสนหลักล้านนะครับ ห้องนี้นะว่าสวยครับสวยสมบูรณ์ครับ พิมพ์ทรงนี้ตรงสวยงาม ได้สัดส่วนครับมีความเป็น smooth ครับก่อนจบคลิปนี้นะครับขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ